อ้าวทีนี้มาถึงคำว่าดาบสดาบส เด็กๆมันก็รู้จักดาบสเพราะมันเคยดูหนังตะลุง ดาบสมันคือฤาษีชีไพรตามที่เรียกกันเป็นดาบส นี่ดาบสในภาษาคน แต่ถ้า ดาบสในภาษาธรรมนั้นมันมีความหมายว่าผู้เผากิเลสผู้เผากิเลส มันน่าหัว ถ้าเป็นฤาษีเป็นดาบสอยู่ ในป่าแล้วก็ต้องกองไฟ กองไฟ ต้องจุดไฟอยู่ตลอดเวลาให้ดับไม่ได้ แล้วก็บูชาไฟ แล้วก็เอาขี้เถ้าทาตัวด้วย ขาวโพลน ไม่แปรงฟันด้วย ไม่สางไม่หวีผมสางผมด้วย ให้ติดกันเป็นปึก ดาบส ทีนี้ถ้าดาบสในภาษาธรรม ก็ติดไฟเหมือนกันกองไฟเหมือนกัน แต่เป็นไฟที่เผากิเลส เผากิเลส มีธรรมะ ที่เผากิเลส เช่นสมาธิปัญญาความเพียรอะไรก็ตามมันล้วนแต่เผากิเลสก็ติดไฟนี่ขึ้นไปทั้งวันทั้งวันเผากิเลสทั้งวันทั้งวัน นี่ดาบส ในภาษาธรรม ดาบสในภาษาคนนั่นไปสังเกตดูเห็น เมื่อกลับไปอินเดีย มันเห็นความจำเป็น มันหนาว เขต หิมาลัยนั้นมันหนาว แล้วมันต้องติดไฟเรื่อยมันทนได้มันต้องติดไฟเรื่อย ที่เอาขี้เถ้าทาตัวนี่มันวิเศษนะยุงมันไม่กัดนู่น มดแมลงมันก็ไม่กัดนะเอาขี้เถ้าทาตัว มันจึงจำเป็นว่าเป็นดาบสก็ต้องบูชาไฟ แต่แล้วไฟก็สองความหมาย ไฟที่ก่อด้วยไม้ฟืนนี่ก็ความหมาย แล้วไฟคือธรรมะที่เผากิเลสนี่ก็อีกความหมายหนึ่งเพราะฉะนั้นเรารู้จัก ไอ้ดาบสผู้ที่เรียกว่าดาบสไว้ทั้งสองความหมาย ดาบสภาษา คนก็มีไฟไปตามแบบหนึ่ง ดาบสภาษาธรรมก็มีไฟไปแบบหนึ่ง คำว่าดาบสนั่นแปลว่าผู้เผาผู้เผาผู้จุดไฟเผา ผู้เผาผู้เผาไฟผู้จุดไฟเผาอยู่เสมอ ตาปะเนี่ยแปลว่าเผาหรือไหม้ทำให้เผาไหม้ ดาบสก็แปลผู้เผาไหม้ ดาบสผู้ภาษาคนก็เผาไม้ฟืน ดาบสภาษาธรรมก็เผากิเลส รู้จักดาบสไว้ทั้งสองความหมาย และบางทีเราก็เป็นดาบสอยู่ด้วยเหมือนกันนะดูดีๆ ถ้าตั้งใจกำจัดความชั่วอยู่ตลอดเวลาเผากิเลสเผาความทุกข์อยู่ตลอดเวลา ก็เป็นดาบสด้วยกันทุกคนอยู่ที่บ้านก็ได้ ไม่ต้องไปเป็นดาบสในป่า ทีนี้ก็มาถึงคำว่า เดียรัจฉานเดรัจฉานหรือเดียรัจฉานคำเดียวกัน เดรัจฉานในภาษาคนก็สัตว์เดรัจฉานอยู่กลางทุ่งนาป่าเขาสัตว์เดรัจฉาน ในภาษาคน ถ้าภาษาธรรม คำว่าเดรัจฉานก็คือความโง่ที่มีอยู่ในจิตใจของคน คำว่าเดรัจฉานเดรัจฉานคำนี้มันแปลว่าไปโดยขวาง ไปโดยขวาง ขวางอะไร มันขวางทางของพระนิพพาน ถ้าสมมติว่าเรือลำหนึ่งถ้ามันไปตามปกติมันก็เอาหัวไป แล้วเรือนั้นเลื่อนเอาหัวไป ถ้ามันเป็นเดรัจฉานเรือก็ข้างข้างไปขวางลำไป ไอ้ขวางอย่างนี้มันเรียกว่าขวางทางของพระนิพพาน เป็นคน มีจิตใจโง่เขลา ขวางทางของพระนิพพาน ขวางทางแห่งความสงบ อันแท้จริง คือ มันกีดขวางเกะกะเปะปะไปหมดมันไปไม่ได้ นั่นแหละระวังให้ดีคำว่าเดรัจฉานในภาษาธรรมมันมีอยู่อย่างนี้ และดูดีว่าเราร่วมอยู่ในพวกนั้นด้วยหรือเปล่า การประพฤติกระทำทางกายทางวาจาทางใจของเรายังขวางทางพระนิพพานอยู่หรือเปล่า นึกถึงเรือที่มันเอาข้างๆไปมันจะไปได้ยังไง นี่รู้จักคำว่าเดรัจฉานเสียทั้งภาษาคนและภาษาธรรม แล้วก็จะได้ระวังให้ดีว่าเราอย่าได้ไปเป็นเดรัจฉานอย่างนั้นข้า คือมีความโง่อวิชชา อยู่ในจิตใจมีกิเลสตัณหามากมายอันมาจากอวิชชามันก็เลยขวางกันหมดขวางเกะกะกันหมดไปไม่ได้ นี่ความเป็นเดรัจฉานในภาษาธรรมภาษาจิตใจเป็นอย่างนี้ ได้ยินเขาด่ากันว่าไอ้ชาติสัตว์ไอ้ชาติสัตว์แล้วก็เจ็บนักหนาแล้วมาด่าเราว่าไอ้ชาติสัตว์ แต่อย่าลืมนะ ดูดีๆนะถ้าเรายังมีอะไรขวางทางอยู่อย่างนั้นเลย เขาด่ามันถูกแล้วนะ เขามาช่วยเตือนสติ ว่ามันยังขวางทางอยู่มาก ระวังให้ดีๆทีนี้ก็คำว่าเดียรถีเดียรถี ถ้าเคยฟังเทศน์ฟังธรรมบ้างก็ได้ยินคำว่าเดียรถีกันมาแล้วทั้งนั้นแต่มันมีความเข้าใจไม่ถูกกันอยู่อย่างหนึ่ง คือเข้าใจแต่เดียรถี ในความหมายว่าลัทธิอื่นนอกจากพุทธศาสนา ที่เป็นข้าศึกกับพุทธศาสนา นี่มันไม่เข้ามันเข้าใจผิดอยู่ ตามบาลีแท้ๆนะมันเป็นเดียรถีกันทั้งนั้นแหละไม่ว่าลัทธิไหนนะ ลัทธิพุทธหรือไม่ใช่พุทธแต่ถ้าเป็นเจ้าลัทธิมีคนขึ้นมากๆแล้วก็ว่าเดียรถีทั้งนั้น ทีนี้ถ้าว่ามันเป็นเดียรถีอื่นซึ่งไม่ใช่พุทธอย่างเราเนี่ยต้องมีคำว่าอัญญะอัญญะเติมเข้าไปเป็นอัญญะเดียรถี แปลว่าเดียรถีอื่น ถ้าอย่างนี้คือเดียรถีลัทธิอื่น นอกจากพุทธศาสนา ถ้าพูดเดียรถีเดียรถีเฉยๆแล้วทุกลัทธิเลยแม้แต่พุทธศาสนาก็เป็นเดียรถีหนึ่ง เดียรถีคำนี้มันแปลว่าเสมือนหนึ่งท่าจอดเรือ เป็นเสมือนหนึ่งท่าจอดเรือ ที่ไหนเป็นท่าจอดเรือมันก็มีเรือเข้าไปจอดเข้าไปจอดกันมากมายนะ เป็นท่าจอดเรือกันทั้งนั้น พุทธศาสนาก็เป็นท่าจอดเรือมีสาวกเข้ามามาก ลัทธิอื่นเดรัจฉีอื่นก็มีท่าเป็นเหมือนท่าจอดเรือมีคนเข้ามาถือมากเป็นท่าจอดเรือกันทั้งนั้น ให้เข้าใจไว้เสียถูกต้องคำว่าเดรัจฉีเดรัจฉีนั่นไม่ใช่เป็นคำด่า หรือว่าประกาศความเป็นข้าศึก ต้องมีคำว่าอัญญะเดียรถี เป็นลัทธิอื่นเป็นลัท ตรงกันข้ามไปอย่างนู้นจึงจะเรียกว่า เป็นฝ่ายมิจฉาทิฏฐิ คราวหนึ่งมีคนด่าอาตมาว่าเป็นเดียรถีก็เขียนหนังสือพิมพ์ด่ากันทั่วกรุงเทพเลย ว่าดีแล้วเราก็เป็นเดียรถี แต่อย่าใส่คำว่าอื่นเข้ามานะ เราเป็นเดียรถีนี่นะเป็นเดียรถีนี่นะเดียรถีของพระพุทธเจ้านะ เป็นลัทธิอย่างพระพุทธเจ้าเป็นเดียรถีนี่ไม่ใช่เดียรถีอื่น ตั้งแต่นั้นมาก็ดูมันจะรู้จักคำว่าเดรัจฉีเดรัจฉีกันดีขึ้น เดรัจฉีแปลว่าเจ้าลัทธิมีคนขึ้นมากๆกันนั่นแหละ ถ้าไม่ใช่พุทธศาสนาต้องใช้คำว่าอื่นเข้ามา เป็นเดรัจฉีอื่น แต่เนื่องจากคนเราขี้เกียจพูดหลายๆคำมันก็พูดสั้นๆรวบรัดเอาเองว่าเดรัจฉีเดรัจฉีมันเกิดความหมายคำกวมผิดพลาดไป ไม่สำเร็จประโยชน์ ขอให้เข้าใจกันเสียใหม่ว่าคำว่าเดรัจฉีแปลว่าเจ้าลัทธิ ถูกก็ได้ผิดก็ได้ถ้าคนขึ้นมากๆแล้วก็เรียกว่าเดรัจฉีทั้งนั้น เขาด่าว่าเดรัจฉี ควรจะยินดีเพราะเขาตั้งให้เป็นเจ้าลัทธิคนหนึ่งแต่ถ้าเขาด่าว่าเป็นลัทเดรัจฉีอื่นอัญญาเดรัจฉีแล้วอย่างนี้ก็ไม่เอาแล้วผิดแล้วมันละอายหรือมันเจ็บปวดมันน่าเสียใจแล้วเป็นเดรัจฉีอื่นที่ไม่ใช่พุทธศาสนา คำว่าเดรัจฉีเดรัจฉีภาษาไทยเอามาใช้รุ่นสั้นๆกลายเป็น คำว่า กลายเป็นว่าเดรัจฉีหมายถึงลัทธิผิดหมด ไม่ใช่เป็นคำกลางๆ เดรัจฉีก็แปลว่าลัทธิลัทธิหรือเจ้าลัทธิเจ้าลัทธิหนึ่งหนึ่ง ผิดก็ได้ถูกก็ได้ ถ้าพุทธศาสนาก็เป็นเดรัจฉีอย่างพุทธศาสนาถ้าเป็นเดรัจฉีอื่นก็เป็นอย่างลัทธิอื่นเช่นนิครนเป็นต้นก็เป็นเดรัจฉี ภาษาแท้ๆเป็นอย่างนั้นแต่คำพูดนี่ใช่พูดกันไม่ตรงกับภาษา ให้เกิดความเข้าใจไม่ถูกต้อง